วันนี้พวกเราจะมารีวิวหมีกันนะครับ เนี่ยครับหมี มันเป็นหมีที่ยืดหยุ่นมากนะครับ เนี่ยครับ
ปีของเล่นอ่ะ
มันเป็นหมีของเล่นนะครับ ราคา 199 บาท ซื้อได้ที่ทุกเซเว่นอีเลเว่น ทั่วไปนะครับ นี่ครับ เป็นหมีแบบนี้ครับ เป็นหมียางนะครับ ห้ามให้ baby เล่นนะครับ
ใช่ได้
แต่ห้ามเอามันตกเชื้อโรคนะครับ ใครเคยดูคลิปนี้บ้างอะคลิปที่พวกเราวิ่งกันนะครับ เมื่อกี้พวกเราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้จบนะครับ พวกเราเลยมาขายคลิปนี้ต่อครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกตะเกียเราถ่ายสีกันนะครับพวกเราอยากกินตูน
เอสการ์101ครับผมรอ
เอสกา เอสกามิ
ทุกคนครับนี่ครับเป็นหมีนะครับหมี
เอสกามิสีเอสกามิสีเอสกามิ
ใครอยากให้พวกเราทำคลิปใหม่ก็ต้องกดไลค์กดติดตามสู่ศิลาไปค่ะ
ทุกคนกดไลค์ถึงแสนก่อนนะถ้ามีกดไลค์ถึงแสน ต่อไปเนี่ยผมจะบีบคอ ทุกคนจริงๆบีบจริงๆ ไปที่บ้านทุกคนต้องบอกด้วยนะว่าอยู่ที่ไหนผมจะได้บีบคอทุกคนแหละ
ตอนนี้ขี้โม้มากเลย
จริงๆ